10ต่อ เออ สวย 10ต่อ เออ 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 อุ้ย คอมโบอย่างสวย เท่าไหร่เนี่ย 1,800
Pull it up, I'm with the gang. We taking shots off the rebound. Fucking my post the same now. I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. Fucking my post the same now. They be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point across, yeah.
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับเฮียหนึ่งล้มโต๊ะนะครับ เราก็มาอยู่เว็บของ Kafra88 อีกเช่นเคยนะวันนี้ ผมจะพามาเล่นเกมหัวกะโหลกนะครับวันนี้ หัวกะโหลกค่าย PG เริ่มที่ bet เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ก่อน เริ่มที่ bet 20ไป เสียไป30ตาไป ที่เสียไป30ตาจะไล่ bet กันไล่ bet ไปเรื่อยๆจะดูว่าจะกำไรเท่าไหร่วันนี้ จะเจ๊งหรือจะรอดแล้ววันนี้ จะรวยหรือจะจนก็มาดูกันวันนี้ เฮ้ยสองตัวว่ะ bet 20ที่ทุน 7,000 บาท bet 20ที่ทุน 7,000 บาท เออ มาวะ เออ มาอีก เราหากำไรนิดหน่อยมาวันนี้ พอค่าเบียร์ค่าขนมไป พอค่าเบียร์ค่าเหล้าแถวนี้ มา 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 มาอีก มาอีก เฮ้ย มาอีก มาอีก มา เฮ้ยสองตัวหาย เอาไล่ bet เรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไป 30ไป พี่เคมหน่อยดิ 30ไปสิ พี่เคมาหน่อยสิ คิวครั้งแรก อุ้ย 10ต่อ เออ สวย 10ต่อ เออ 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 อุ้ย คอมโบอย่างสวย เท่าไหร่เนี่ย 1,800โอ้โหมาดี กำไรมาแล้วกำไรมาแล้ว กำไร1,600แล้ว กำไรมาอีกสักพันสองพันไป มาขออีกพันสองพัน เรียกว่าไล่ bet ไล่ bet เออไปอีก อุ้ย ไล่ bet ไล่ bet ครับไล่ bet ครับ ค่อยๆขยับครับ ไล่หาจนกว่าจะเจอฟรีเกม มาไหมมาไหม มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า ไล่ bet 40บ้างทีนี้ 40ไป30ทีไป อุ้ยดอกนี้ เออเข้าไป คอมโบไปคอมโบไป คอมโบไปคอมโบไป มาขออีก1,000ขออีก1,000พอเลย อีก1,000พอเลย คอมโบไป เออเอาดิ scatter มาไหนนะ scatter เฮ้ยสองตัวเองว่ะเฮ้ยเกือบเกือบ ไป50ตรงนี้50ตรงนี้50บ้างสิเดี๋ยวสิ อุ้ยเกือบทีนี้ ไป50เงียบเลยทีนี้ ไป50เงียบเลยไป50เงียบเลย มา เออ มาแบบเต็มเต็ม มาแบบเต็มๆไหมเต็มๆไหม ขอเต็มๆหน่อยสิเต็มๆอ่ะ มา มาไหมมาไหม มาไหม เฮ้ย50ไม่มาเลยว่ะ เออมาไหนก็ยังดีวะ เออไหนก็ยังดี ไอ้ต้องลดเบ็ด30ละ30พอ30เข้าดีเนาะ30ไปไปไป30ทีไป เอมา เอช่องแรก เอช่องแรก โอ้โหเอมา คอมโบไป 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 นี่ไงมาแล้วไป30เข้าฟรีเกมจนได้มาซี่มาซี่มาซี่กูที่ไหนอ่ะ มาสิกูที่ไหนอ่ะเอช่องแรก มาสิกูที่ไหนอ่ะมาสิ โอ้ยวายตั้งหลายตัว มา10ต่อนี้10ต่อแบบนี้ ต่อดีแบบนี้ คอมโบไหม สวย อุ้ยกีตาร์มาช่องแรก คอมโบเลยสิ ฟรีหมดเลยไป30นั่นนี่อ่ะ โบมา โบมา โอ้โหเกลือว่ะไอ้หนุ่มเอ้ยเกลือว่ะไอ้หนุ่มเอ้ย เกลือว่าเกลือว่า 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 เกลือว่า เกลือว่า อุ้ยกับฟรีเกมอีกรอบ